ป้าแช่มคะ หนูพาน้องต้นไปเจอหมอมา หมอบอกว่าเป็นสมาธิสั้น หมออยากให้ไปรักษา กินยา ทีนี้พอกลับมาบ้าน เจอป้าแววข้างบ้าน ก็ดันบอกว่า
โอ้ยอย่าไปเชื่ออะไรหมอ ไม่ต้องไปรักษาหรอก โตขึ้นเดี๋ยวมันก็หายเอง
ฉันเลยไม่รู้จะทำยังไงดี ฉันเครียดมากเลยจ้ะป้าแช่ม
โอ้ยโรคสมาธิสั้นไม่รักษาไม่ได้หรอกนะหนูปิ่น หนูไม่เคยเห็นข่าววัยรุ่นเสพยา ติดเกม เรียนไม่จบหรือไง ส่วนหนึ่งก็มาจากการที่เด็กพวกเนี้ยเป็นโรคสมาธิสั้น ไม่ได้เข้ารักษาทั้งนั้นแหละ
ใช่ค่ะ วัยรุ่นยกพวกตีกัน ทำคนตาย วัยรุ่นโดนจับเพราะเสพยาหรือฆ่าคน ผู้ปกครองหลายๆท่านคงเคยได้อ่านหรือดูข่าวเกี่ยวกับเด็กวัยรุ่นที่มีปัญหา จนทำให้ชีวิตไม่สามารถดำเนินต่อไปได้อย่างที่ควรเป็น เช่น เรียนไม่จบ ท้องก่อนวัยอันควร แก๊งซิ่ง ยกพวกตีกัน ใช้ยาเสพติดหรือฆ่าคนตาย ปัญหาเหล่านี้ส่วนหนึ่งเกิดจากการที่เด็กเป็นโรคสมาธิสั้น แล้วไม่ได้รับการรักษาอย่างเหมาะสม เมื่อไม่ได้รับการรักษา เด็กที่มีสมาธิสั้นจะเรียนไม่ได้อย่างที่ควร โดนครูหรือผู้ใหญ่ต่อว่า ทำให้เด็กกลุ่มนี้มีโอกาสที่จะเกิดความภาคภูมิใจในตัวเองได้ต่ำ รวมถึงเด็กกลุ่มนี้มักจะไม่ค่อยมีเพื่อนที่จะเล่นด้วยกัน สุดท้ายเด็กกลุ่มนี้จึงจำเป็นที่จะต้องคบเพื่อนที่มีลักษณะเดียวกัน และต้องหากิจกรรมอย่างอื่นที่ทำให้รู้สึกว่าตนเองทำได้ดี เพื่อให้ตนเองรู้สึกภาคภูมิใจในตนเอง เช่น การใช้ยาเสพติด การเป็นผู้นำในการยกพวกตีกับโรงเรียนอื่น ดังนั้นแล้ว การให้การดูแลรักษาเด็กโรคสมาธิสั้นอย่างเร็วที่สุด ย่อมส่งผลให้เด็กสามารถอยู่ในห้องเรียนได้มากขึ้น หรืออยู่กับเพื่อนในวัยเดียวกันได้ดีขึ้น จึงเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างมากที่จะเข้ารับการรักษา เนื่องจากโรคสมาธิสั้นจำเป็นต้องใช้ยาในการลดอาการสมาธิสั้น และจะช่วยลดไม่ให้เกิดพฤติกรรมที่เสี่ยงๆในอนาคตได้ ดังนั้นจึงจำเป็นที่จะต้องเข้ารับการรักษากับแพทย์ และอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์ จนกว่าอาการจะดีขึ้น หรืออาการลดลง จนสามารถเรียนหรือทำงานได้โดยไม่ใช้ยาช่วย
โห ฟังมาแบบนี้ ฉันคงจะพาน้องต้นไปรักษากับหมอแล้วแหละป้า ขอบคุณป้ามากๆเลยนะที่ให้คำแนะนำ
ดีแล้วดีแล้ว รีบไปรักษากับหมอก่อนที่จะเกิดผลร้ายๆในระยะยาวกับตัวเด็กเธอ
สำหรับใครที่ยังไม่สบายใจ ยังกังวลใจ อยากขอรับคำปรึกษาในการดูแลเด็กสมาธิสั้นเพิ่มเติม สามารถติดต่อไปที่สถานพยาบาล หน่วยงานของรัฐ ที่มีจิตแพทย์เด็กและวัยรุ่นได้เลยนะคะ